สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงหนึ่งในทีมมหาอำนาจลูกหนังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วง 10 ปีหลังมานี้ ยังไงก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาคือมหาอำนาจลูกหนังของเกาะอังกฤษอย่างแท้จริง เพราะตลอด 10 ฤดูกาลหลังมานี้แมนซิตี้นั้นผงาดคว้าแชมป์ไปมากถึง 5 สมัย ซึ่งความโหดของแมนซิตี้นอกจากตัวกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้ว พวกเขายังมีนักเตะระดับโลกมากมายอยู่ในทีม โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลของแมนซิตี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้ง 5 คนนี้ ปัจจุบันทุกคนยังคงลงเล่นอยู่กับสโมสร ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณยูฟ่าวันโก ถ้าคุณคือคนคอกีฬา เราคือครอบครัวเดียวกัน ถ้าสนใจแอดมาได้เลยที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้อันดับที่ 5 ได้แก่ เจา คันเซโลฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ปี ที่แมนซิตี้ทำการซื้อตัวมาจากยูเวนตุสด้วยเงิน 65 ล้านยูโร โดยย้อนเวลากลับไปในปี 2019 แมนซิตี้นั้นจัดการทุ่มเงินสูงถึง 65 ล้านยูโร พร้อมกับพ่วงด้วยการปล่อยตัวดานิโลเพื่อกระชากตัวเจา คันเซโลมาจากยูเวนตุส ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานคันเซโลกลายเป็นฟูลแบ็กตัวหลักของทัพเรือใบสีฟ้าในทันที และปัจจุบันเขาก็กลายเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ดีที่สุดของโลกฟุตบอลในยุคสมัยนี้ โดยเขาพาแมนซิตี้คว้าแชมป์ไปแล้วถึง 3 รายการ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันเจา คันเซโลนั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว 26 นัดซัดไปได้ 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้อันดับที่ 4 ได้แก่ ริยาด มาเลส ปีกทีมชาติแอลจีเรียวัย 31 ปี ที่แมนซิตี้นั้นทำการซื้อตัวมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยเงินค่าตัว 67.8 ล้านยูโร โดยย้อนเวลากลับไปในปี 2018 แมนซิตี้นั้นทุ่มเงินสูงถึง 67.8 ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวริยาด มาเลสมาจากเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเดิมทีแล้วมาเลสนั้นตกเป็นที่หมายปองของสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรป หลังจากที่เขาพาเลสเตอร์สร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2015-2016 ซึ่งปัจจุบันเขาพาแมนซิตี้กวาดแชมป์ไปมากถึง 8 รายการ ซึ่ง4ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาพาทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึง 3 สมัย โดยในฤดูกาลปัจจุบันริยาด มาเลสนั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว 25 นัดซัดไปได้ 10 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้อันดับที่ 3 ได้แก่ รูเบน ดิอาสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกสวัย 25 ปี ที่แมนซิตี้นั้นทำการซื้อตัวมาจากเบนฟิก้าด้วยเงินค่าตัว 71.6 ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในปี 2020 แมนซิตี้นั้นจัดการทุ่มเงินสูงถึง 71.6 ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวเซนเตอร์แบ็กดาวโลดของวงการฟุตบอลโปรตุเกสอย่างรูเบน ดิอาสเข้าสู่ทีม ซึ่งดิอาสนั้นก้าวเข้ามายกระดับเกมรับของแมนซิตี้ให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างทันตาเห็น และสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของโลกฟุตบอลในยุคปัจจุบัน ซึ่งตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขาลงเล่นที่นี่ดิอาสนั้นพาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทั้ง 2 ฤดูกาล ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันรูเบน ดิอาสนั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว 20 นัด ยิงไปได้ 1 ประตู นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้อันดับที่ 2 ได้แก่ เควิน เดอ บรอยน์ มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย 31 ปี ที่แมนซิตี้นั้นทำการซื้อตัวมาจากโวล์ฟสบวร์กด้วยเงินค่าตัว 76 ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในปี 2015 แมนซิตี้นั้นจัดการทุ่มเงินสูงถึง 76 ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวมิดฟิลด์หนุ่มน้อยหน้าแดงอย่างเควิน เดอ บรอยน์เข้าสู่ทีม ซึ่งนี่คือการเซ็นสัญญาที่โคตรคุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนซิตี้เลยก็ว่าได้เพราะเดอ บรอยน์นั้นก้าวเข้ามาเป็นจอมทัพคนสำคัญของทัพเรือใบสีฟ้าในทันที และพาแมนซิตี้ผงาดคว้าแชมป์ไปมากมายถึง 11 รายการ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันเควิน เดอ บรอยน์นั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว 26 นัดซัดไปได้ 3 ประตูกับอีกถึง 16 แอสซิสต์ และแล้วก็มาถึงนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้อันดับที่ 1 ได้แก่ แจ็ค กรีลิชแนวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปี ทีมแมนซิตี้นั้นทำการซื้อตัวมาจากแอสตันวิลล่าด้วยเงินค่าตัว 117.5 ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วในปี 2021 แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นสร้างสถิติการซื้อขายใหม่ของสโมสรโดยการทุ่มเงินสูงถึง 117.5 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวแจ็ค กรีลิชมาจากแอสตันวิลล่าซึ่งแม้ว่าในช่วงแรกฟอร์มของกรีลิชจะยังดูไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ แต่ทว่าในปัจจุบันแจ็ค กรีลิชนั้นคือแนวรุกคนสำคัญ ที่ทำให้เกมรุกของทัพเรือใบสีฟ้าดูน่ากลัว และแข็งแกร่งดุดันขึ้น โดยแจ็ค กรีลิชนั้นร่วมพาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว1สมัย ส่วนผลงานในฤดูกาลปัจจุบันแจ็ค กรีลิชนั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว 24 นัดซัดไปได้ 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์